สวัสดีครับ สำหรับท่านที่มีภาวะปวดทั่วตัวไม่หาย เช่น ปวดเข่า ปวดต้นขา ปวดหน้าแข้ง ปวดไหล่ ปวดหัว หรือแม้กระทั่งปวดสะโพกนั้น อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่าทำไมเรารักษามาตั้งนานแล้วก็ยังไม่หายสักที ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอภูมิจะมาแนะนำเกี่ยวกับโรคไฟโบรมัยอัลเจีย ซึ่งหลายท่านนะครับอาจจะไม่ทราบว่าตัวเองเป็นโรคนี้นะครับ และในคลิปนี้คุณหมอภูมิจะมาอธิบายว่าโรคนี้คืออะไร และควรดูแลอย่างไรครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คลินิกลดปวดและบำรุง กระดูกและข้อ โดยหมอภูมิครับ ทางนี้นะครับ แนะนำปรึกษาคุณหมอก่อนการใช้ยา หรือทำหัตถการต่างๆนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับในผู้ป่วยบางรายนะครับหรือคนไข้บางรายที่ปวดเข่าไม่หายหาสาเหตุไม่เจอว่าปวดเข่าจากอะไรนะครับเอ็กซเรย์แล้วก็ดูปกติไม่มีเสื่อมอะไรนะครับฉีดยาไปหลายอย่างแล้วก็ไม่หายหรืออาจจะมีภาวะที่ปวดขาหน้าแข้งด้านในหรือเข่าด้านในหรือส้นเท้าร่วมด้วยเนี่ยแม้กระทั่งฉีดยาเข้าส้นเท้ามาแล้วหรือในบางรายแม้กระทั่งผ่าตัดตัวที่บริเวณเท้าหรือบริเวณที่กระดูกสันหลังทับเส้นแล้วเนี่ยไม่หายนะครับอันนี้อาจจะเกิดได้จากบางโรคที่ไม่ได้เกิดจากตัวที่เกิดจากตัวพยาธิสภาพที่เข่าหรือเท้านะครับ ในกลุ่มนี้นะก็คืออาจจะเป็นปวดร่วมด้วยจากโรคอื่นๆในกลุ่มนี้ที่โรคที่เราเจอได้มักจะเจอในผู้หญิงนะครับก็คือชื่อที่โรคที่เรียกว่าไฟโบรมัยอัลเจียนะครับซึ่งกลุ่มโรคนี้ก็จะสังเกตได้ง่ายๆนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายประมาณถึงแปดเท่าเลยนะครับคือผู้หญิงก็มีโอกาสเกิดได้มากกว่าแต่ผู้ชายก็เกิดขึ้นได้นะครับโดยส่วนใหญ่จะอายุประมาณ สามสิบห้าถึงหกสิบ ปี ตำแหน่งที่ปวดเนี่ยที่เจอได้ก็คือเข่าด้านในที่เจอได้บ่อยๆต้นขาด้านนอกหน้าแข้งด้านใน หรือว่าบริเวณศีรษะด้านบนนะครับหน้าผากหรือบริเวณไหล่ด้านข้างหรือรวมรวมไปทั่วสะโพกด้วยในหลายๆอย่างในกลุ่มไฟโบรมัยอัลเจียเนี่ยมักจะเกิดในหลายๆส่วนพร้อมกันแล้วหาสาเหตุได้ไม่เจอนะครับซึ่งคนไข้ที่เป็นในกลุ่มไฟโบรมัยอัลเจียเนี่ยมักจะมีอาการร่วมตุ้นหรือปัจจัยกระตุ้นได้หลายๆอย่างนะครับอาจจะเริ่มมีกระตุ้นด้วยไมเกรนหรืออาจจะกลุ่มข้ออักเสบต่างๆวิตกกังวล หรือเป็นคนที่มีภาวะซึมเศร้าร่วมด้วยหรือเครียดร่วมด้วยเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดกระตุ้นทำให้เกิดไฟโบรมัยอัลเจียได้แม้กระทั่งในกลุ่มของเกิดอุบัติเหตุมาก่อนหรืออาจจะเกิดจากสภาพจิตใจที่เป็น คนที่มีความเครียดสูงหรือว่าเป็นคนที่ สมบูรณ์แบบหรือมีความรับผิดชอบสูง ซึ่งสาเหตุของโรคนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะที่เกี่ยวกับสมองส่วนกลาง หรือในกลุ่มของสมองหรือไขสันหลังเนี่ยที่มีภาวะไวผิดปกติอาจจะเป็นในกลุ่มของการต้านการปวดจากสารตัวหนึ่งที่หายไปทำให้เกิดการต้านการปวดได้น้อยลง หรือมีสารสารเคมีในสมองบางตัวที่ลดลงทำให้กระตุ้นเกิดอาการเหล่านี้นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดมีภาวะร่วมๆด้วยอาจจะมีภาวะปวดเมื่อยอ่อนเพลีย วิตกกังวล ปวดตามตัวนะครับ ปวดเข่าโดยเฉพาะเข่าด้านใน หรือในกลุ่มหน้าแข้งด้านในหรือส้นเท้า หรืออาจจะเป็นบางคนที่เป็นในกลุ่มของศีรษะ หรือหัวไหล่ด้านหน้าต่างๆ หรือเป็นในกลุ่มของอ่าหน้าอกด้านหน้านะครับ ก็จะเจอได้บ่อยนะครับ ซึ่งเมื่อเราวินิจฉัยโรคนี้ได้แล้วเนี่ยครับ การรักษาในกลุ่มปวดเข่าหรือปวดส้นเท้าหรือปวดเท้าหรือในกลุ่มต่างๆเหล่านี้การรักษาไม่ใช่การผ่าตัดครับ การรักษาก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆ คือการรักษาด้วยยาและการที่ไม่ใช้ยา การใช้ยาก็เป็นยาในกลุ่มเฉพาะที่รักษาในกลุ่มไฟโบรมัยอัลเจียต่างๆ ซึ่งก็จะมีลักษณะหลายกลุ่มในการรักษานะครับ ส่วนการไม่ได้ใช้ยาเนี่ย ในงานวิจัยก็จะมีหลายอย่างในในกลุ่มเพื่อช่วยลดการอักเสบต่างๆ อาจจะเป็นในกลุ่มของการโยคะรำมวยจีนช่วยลดปวดเมื่อยนั่งสมาธิต่างๆ การออกกำลังกายในน้ำเพื่อทำให้เกิดการคลายของกล้ามเนื้อ ในส่วนของการเต้นแบบอาราบิกเพื่อออกกำลังกายทำให้ปัญหาการนอนหลับนั้นดีขึ้นนะครับ ก็จะช่วยได้ แต่ต้องเริ่มทีละน้อยเพราะว่าในผู้ป่วยไฟโบรมัยอัลเจียเนี่ยกล้ามเนื้อจะไวต่อการปวดมากทำให้เมื่อออกกำลังกายเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเจ็บและท้อได้ก่อนนะครับ ซึ่งในกลุ่มไฟโบรมัยอัลเจียอาจจะต้องออกกำลังกายทีละเล็กทีละน้อยพอปวดก็ต้องหยุดนะครับ ออกทีละเล็กทีละน้อยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเมื่อออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอติดต่อกันถึง สองถึงสาม เดือนเนี่ยก็มักจะเริ่มเห็นผลนะครับ เมื่อการรักษาถูกทางและคนไข้เริ่มรู้และเข้าใจในสิ่งที่คนไข้เป็น อาการเหล่านี้ก็จะค่อยๆดีขึ้น อาการไมเกรนก็ดีขึ้น เครียดหรือซึมเศร้าก็น้อยลง การปรับยาที่ถูก การออกกำลังกายหรือฝึกสมาธิที่ถึงเนี่ยพบว่าหลังจากรักษาไปนะครับ คนไข้ก็โรคสงบแล้วหายลงได้ใน สอง ปีเนี่ยประมาณ หนึ่งในสี่ หนึ่งในสี่นะครับ ก็คือพบได้ว่าหายไปเลย ในส่วนอาจจะมีเข้าข่าย บาดเจ็บหรือเจ็บบ้างบางส่วนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หายได้เกินครึ่งนะครับ กล่าวโดยสรุปที่ว่าในกลุ่มไฟโบรมัยอัลเจียเนี่ยก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะปวดเข่าหรือปวดเท้าหน้าแข้งส้นเท้าไม่หายนะครับ หรืออาจจะรวมไปในถึงกลุ่ม ปวดตามร่างกายต่างๆร่วมด้วย เช่นมีหัวไหล่ ศีรษะ คอร่วมด้วยนะครับ หน้าอกด้านหน้าเนี่ยรวมๆไปด้วย ร่วมกับภาวะนอนไม่หลับ หรือภาวะเครียดสะสม หรือภาวะลำไส้แปรปรวน หรือเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นโรคที่อ่าเรียกว่าในกลุ่มไฟโบรมัยอัลเจียที่เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าการวินิจฉัยของไฟโบรมัยอัลเจียเนี่ยก็อาจจะต้องให้เป็นคุณหมอเป็นคนวินิจฉัยนะครับ เพราะว่าการรักษาเนี่ยเราจำเป็นต้องเอาโรคอื่นๆออก อย่างเช่นในกลุ่มที่มีการอักเสบสะสม ในกลุ่มของเกาต์รูมาตอยด์หรือโรคกลุ่มอักเสบตามกล้ามเนื้อหรือข้อต่างๆออกก่อนนะครับ หรือโรคบางกลุ่มอื่นๆที่เกิดทำให้ปวดเข่าหรือปวดเท้าหรือปวดหน้าปวดขาได้อาจจะเป็นในกลุ่มกระดูกทับเส้นหรือหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ อันนี้คือต้องหาสาเหตุหลักอย่างอื่นร่วมด้วยเสมอนะครับ เราไม่สามารถวินิจฉัยโรคไฟโบรมัยอัลเจียจากการไม่ได้หาโรคอื่นร่วมด้วยได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นในกลุ่มไฟโบรมัยอัลเจียเนี่ยถ้าวินิจฉัยได้เนี่ยส่วนใหญ่การรักษาจะไม่ได้ยากนะครับ เพราะว่าเรามียาเฉพาะในการรักษาร่วมกับถ้าคนไข้สามารถที่จะพัฒนาการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ถือเป็นความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะออกกำลังกายสม่ำเสมอได้เนี่ยพบว่าการปวดจากไฟโบรมัยอัลเจียเนี่ยลดลงไปได้สูงมาก และอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ยาในการรักษาในอนาคตหรือระยะยาวได้เลยนะครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรักษากับคุณหมอภูมิ หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ